โอ้ ทุเรียน นี่ต้นใหญ่ด้วย
ทุเรียนนี่ทุเรียนข้างทางนะ
เออนี่ไง
ปลูกทุเรียนล่อโจร
นั่นนะดูดู
เออข้างในเป็นป่ายางปลูกทุเรียนไว้หน่อยเดียว
เออ เออ
ข้างในเป็นดงยางนะ
ต้นทุเรียน
เออข้างในดงยางนะ
ข้างในดงยางแต่ข้างนอกปลูกทุเรียนอ่า
เออ ปลูกทุเรียนปลูกอินทผลัม
อินทผลัมก็มีอ่ะ
โอ้
แต่ว่าไอ้ของที่ดูแบบมูลค่าราคาแพงแต่ว่า
เรือล่อโจรข้างนอก
ปลูกไว้ข้างถนน
ยางอะไรพาราปลูกข้างใน
ยางปลูก หรือว่า
นี่ ก็เป็นการทดลองปลูกไง
ฉันคิดว่าเออใช่ใช่เขาน่าจะทดลองปลูก แต่ว่ากล้วยก็งามดีเนาะ
อืม นี่ครับพื้นที่เล็กๆน้อยๆ
อืม
เศรษฐกิจพอเพียง มาฝากกัน
อือฮึ
กล้วยเนี่ยมันเป็นพืชหลักเลยตัวเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพาฝากกันครับผม